มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศกรมการขนส่งทางบกระเบียบใหม่ชำระภาษีรถยนต์ 9 กรกฎาคม 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ระเบียบกรมการขนส่งทางบกว่าด้วยการชำระภาษีประจำปีสำหรับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ผ่านทางแอปพลิเคชัน และตู้ชำระภาษีประจำปีสำหรับรถแบบอัตโนมัติ พศ 2568 ตามที่ได้มีระเบียบกรมขนส่งทางบกว่าด้วยการชำระภาษีรถประจำปี ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ผ่านตู้รับชำระรถประจำปีอัตโนมัติ และแอปพลิเคชัน DLT โดยกรมการขนส่งทางบกได้มีการพัฒนาระบบชำระภาษีประจำปี ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และผ่านตู้รับชำระภาษีประจำปีแบบระบบอัตโนมัติ ดังนั้นจึงสมควรปรับปรุงแก้ไขระเบียบดังกล่าวให้สอดคล้อง กับการดำเนินการของกรมการขนส่งทางบก อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติรถยนต์ พศ 2522 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติรถยนต์ พศ 2525 อธิบดีกรมการขนส่งทางบก ข้อที่ 1 ระเบียบนี้คือระเบียบกรมการขนส่งทางบกด้วยการชำระภาษีประจำปี ระบบรถยนต์ผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT และตู้ชำระภาษีประจำปีสำหรับรถแบบอัตโนมัติ ข้อที่ 2 ระเบียบนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อที่ 3 ให้ยกเลิกระเบียบกรมการขนส่งทางบกว่าด้วยการชำระภาษีรถประจำปี ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ผ่านตู้ชำระภาษีรถประจำปีอัตโนมัติ และแอปพลิเคชัน DLT พศ 2563 ข้อที่ 4 ระเบียบนี้ หมายความว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่กรมการขนส่งทางบกได้ออกแบบ เพื่อให้บริการชำระภาษีนั้น และใบคู่มือประจำทะเบียนรถผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์ดิจิทัล โดยการพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตนทาง ดิจิทัล ID ตู้รับชำระภาษีประจำปี หมายความว่าระบบคอมพิวเตอร์กรมการขนส่งทางบก ออกแบบเพื่อให้บริการชำระภาษีประจำปีนะคะ ข้อที่ 5 การชำระภาษีประจำปีสำหรับระบบแอปพลิเคชัน DLT ผ่านตู้รับชำระประจำปี ประเภทรถยนต์ รถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน รถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คน รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล 2. รถตาม ที่มีอายุงานใช้เกิน 7 ปี หรือรถตาม ที่มีอายุงานใช้งานเกิน 5 ปี นับตั้งแต่วันจดทะเบียนครั้งแรก หรือตามที่กรมขนส่งทางบกกำหนดค่ะ ข้อ 3 ต้องจัดทำประกันภัยตามกฎหมายว่าด้วยความคุ้มครองผู้ประสบภัยรถ ข้อ 6 ผู้ใช้บริการที่จะประสงค์ชำระภาษี ผ่านทางแอปพลิเคชัน DLT หรือระบบผ่านตู้ชำระประจำปีอัตโนมัตินะคะ ต้องมีบัญชีเงินฝากและเป็นสมาชิก ใช้บริการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์กับธนาคาร และยินยอมให้ธนาคารหักบัญชี เพื่อชำระเงินค่ะ ข้อ 7 ผู้ใช้บริการประสงค์ชำระประจำปีสำหรับรถผ่านทางแอปพลิเคชัน ข้อ 8 ผู้ใช้บริการประสงค์ชำระภาษีประจำปี ผ่านตู้รับชำระภาษีประจำปี ข้อ 9 รูปแบบเครื่องหมายแสดงเสียภาษีประจำปีเป็นไปตามเอกสารแนบท้าย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ